สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยครับ แล้วก็ FC ทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้เจอกับน้องเชนอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องลองดูโอเคนะครับผม วันนี้นะ เราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา2คนนะครับ ก็คือ
สวัสดีค่ะทุกคนน้ำบ้านๆนะคะฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ ครับผมก็ฝากช่องพี่น้ำนะครับ ก็พี่น้ำเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตมากๆเลยนะครับโอเคแต่ต่อไป
สวัสดีครับ ผมเต้คนป่านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยรับชมผมนะครับผม
ครับผมก็ต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องผมนะครับโอเคครับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปในป่านะครับ เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับผมที่ ช่วงนี้ก็ แล้งหน่อยนะครับ ก็ผมก็จะเดินขึ้นไปตามลำธารนี้นะครับพี่หนุ่มเคยไปมาแล้วรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะว่าน้ำยังมีหรือเปล่านะครับ
ใช่
กับ สมาชิก2คนนี้ครับผมโอเคเดินทางกันดีกว่าลุย
บาย
พร้อมเสมอพี่ยาบายัน
ผู้ไอพร้อมเสมอ
เดินดีๆน้อง
มันลื่นมันลื่น
ฉันไม่ใช่ผู้
โอ้
น้ำมืดเหรอพี่
น้ำ ไหวไหม
เมื่อกี้นั่งแล้วก็พอดูปั๊บเนี่ย
อ๋อลุ
น้ำมืด
กไหว
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจจะมานะครับผมก็อยู่ด้านนู้นเลยครับนะพี่น้ำกับสสเต้นะครับก็ได้เตรียมข้าวของวางอะไรพวกนี้พักแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้มาถึงปุ๊บเนี่ยผมสังเกตเห็นได้ว่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันเป็นต้นเดียวกันนะฮะซึ่งมันน่าจะโดนไฟไหม้แล้วก็บวกกับ ลมพัดมาอย่างแรงนะฮะก็ได้ฉีกนะครับนี่ทุกคน ก็คือต้นนี้ยังรอดนะส่วนไอ้กิ่งนี้นะทุกคน ดูดิ มันก็เลย หักมา ซี่หนึ่งนะครับก็ขวางทางเลยนะครับผม นะทุกคน
ลุงบังเลย
นี่ครับ ก็
วันวางคานเลยต้องไปหรอวะ
สสเต้ก็นั่งพักอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูใกล้ๆเลยนะว่า มันมีความ ธรรมชาติมากหน่อยแค่ไหนนะครับ สสเต้เป็นอย่างไรบ้างครับผม
ร้อนครับเหนื่อยด้วย
ร้อนด้วยนะฮะ
แล้วก็เหนื่อยด้วย
โอ้ตรงนี้ก็มี กล้วยไม้ด้วยนะ
ไม้
ข้างบนนี่ก็เต็มไปหมดเลยกล้วยไม้นะครับผมนู่นเลยนะ
กินได้ไหม
กล้วยไม้นี่ไม่สามารถที่กินได้นะฮะ
กล้วยนะกินไม่ได้เหรอ
คนละกล้วยกันนะครับ
กล้วยบวกไม้
ตรงนี้ก็จะติดกับลำธารเล็กๆนะครับผมซึ่งลำธารนี่ก็จะใสมากๆเลยนะทุกคนนะ โอ้ตรงนี้มีหิน เฮ้ยหินเป็นเพศอะไรเนี่ย สวยมากเลยนะนี่
หินขาว
กินโยก
เป็นหยกหรือเปล่านะ ถ้าเป็นหยกนี่สามารถขายได้นะ ราคาเท่าไหร่ครับผม อยู่ในหลักพันหรือหลักล้านครับ ท่าน
ไม่อยากเจอหยกหรอกอยากเจอทองสักก้อนหนึ่งอะ ก้อนไม่ต้องหนักมากหรอกแค่100
สงสัย
โลอะทองก้อนนั้นอะ100 กิโลอะ
<laughs> โอเคครับผม
ไม่ต้องเยอะ
ก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะนอนได้ประมาณ3คนพอดีเลยนะครับ ก็ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะ ก่อกองไฟตรงนู้นเนาะ
พี่น้องก็นอนตรงกลางเนาะ พี่น้ำนอนตรงกลางเราก็นอนข้างๆ
<laughs> อ๋อเหรอ อันนี้เป็นแผนของสุสอเต้ใช่ไหม
ใช่
คิดไม่ดีนะถึงได้ป่วยไง
พี่หนุ่ มกับดิดยังคาใครมานอนตรงกลางแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
พี่น้ำจะมานอนตรงกลางบ้างไม่ได้เลยไง
ใช่เหรอ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับนะ
เออ
ผมไม่ได้พูดนะครับผม
สีเสมอกันใช่ป่ะ
ใช่
โอเคครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพักก่อนแล้วก็ หุงข้าวกินก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว
เป็นข้าวกินก่อนจะไปทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็ให้สสอเต้เป็นคนทำกับข้าวนะ
วันนี้ผมเอาเนื้อกวางมาด้วย
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ผมปีนทางนี้ได้ป่ะ
ได้
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทางดีๆมีไม่ขึ้น
ผมชอบแบบ
ชอบแบบอะไรพูดให้จบ
ชอบแบบผจญภัยพี่
จริงเปล่าเต้ชอบแบบไหนนะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมเออดูหน้าต่างน่าจะชอบแบบเสียวๆนะ
อะไรที่ไม่ดีโยนให้ผมทั้งหมดเลย
ปกติก็ไม่ดีอยู่แล้วด้วย
ใช่
เตี้ยงไงวะ
แป๊บนึง ใช้ไม้หน่อยก็ถือขยะที่ว่า ที่กล้องพูดมาสิ
โอเค
อันนี้ผมไม่ครบอะใครจะร้องไห้เอา ข้างล่างก็มีตัวนี้พี่
มือเธอก็ไม่โดนหรอก
โอเครับประกันความปลอดภัยใช่ไหม
เออ
แต่ผมในนั้นดีนะพี่ใบ ATM ผมมีประกันรักษาฟรีนะ
ของพี่ก็มี
ATM ในมอ โรงพยาบาลทั่วประเทศอะ ที่มีรายชื่ออยู่ใน ATM นั้นอะคือรักษาฟรีหมดแหละ ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่เลยวันนี้ผมจะพักผมไม่ได้พักเลย
เหมือนอันนี้เลยนะ เหมือนแผ่นอะไรสักอย่าง
เหมือนแผ่นอะไร
ซี่โครงกวางไง
เหรอ
โคตรแข็ง
แข็งไปหน่อยนะ สงสัยต้องแช่น้ำสักคืนหนึ่งพี่
ถ้าแช่น้ำก็ไม่ต้องกินแล้วแหละ
เอกชนอ่ะ นี่เรามีรักษาฟรีก็ใช้ไปเถอะ เดี๋ยวเราดีแค่700ก็ใช้เถอะ
ย่างให้กรอบๆอาจจะได้กัดง่ายๆ
สสเต้
อันนี้มันก็กรอบแล้ว
เหมือน ซี่โครงของสสเต้เลยเว้ย
<laughs>
สสเต้นี่ซี่โครงใหญ่เท่ากันเลย
เอามาทั้งทีเอามาแต่ซี่โครง เนื้อแทบไม่มี
จะเอามาทำเพื่อ
ผมอ้วนกินเนื้อมันทำไมล่ะ
ใช่ไหม
ผมอ้วน เนื้อตัวเองหล่อมาตั้งนาน
ที่ไหนได้
น้าเหลือง
โดน
ไม่กลัวละ
แต่ตะเปะ
ไม่กลัวได้แต่เต้
อย่างเงี้ยตรงนี้นะ
ใช่
อ่ะ ตัดสินใจกันเองนะ ครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็อันนี้ย่างส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าคือซี่โครงอะไรนะครับซี่โครงอะไรนะ
งัว
กว้าง
ซี่โครงกวางเหรอ
งัว
ไปแยกของเสื่อมมา
อ๋อวัวนะครับวัวนะ
ใช่งัว
ไปแยกของเสื่อมมา
ก็มีแต่กระดูกนะครับไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับทุกคน
แต่ก็มีเนื้อติดอยู่แหละ
เนื้อบางๆนะครับผม
ใช่เนื้อบาง
เพราะมันแห้งไงถ้าไม่แห้งเนื้อก็จะเยอะอยู่
ใช่ไหม
มันแห้งจนเนื้อมันแฟบ
แต่กระดูกอร่อยนะ โอเคเดี๋ยวก็ตอนนี้รอ แกงของพี่น้ำเสร็จแล้วก็จะทานข้าวกันแล้วนะครับผมก็ข้าวผมนี้ก็สุกแล้วนะครับอยู่ก็จะอยู่ด้านนู้นนะฮะไม่รู้ว่าสุกหรือว่าไม่นะ โอเค เจอกันอีกที เรากินตรงไหนพี่
นั่งกินข้างบนนี่ไง
นั่งกินข้างบนแล้วเนาะโอเคสอเต้แคะอยู่นั่นแหละนะ
บาเลียเต้ เปิดเต้ในบาเลีย
มีครับมีกันเดียวครับ นี่ไม่มี เรียบร้อย ข้าวนะครับสุกหรือว่าไม่สุกนะครับผมตอนนี้ก็ นะครับผมโอเคข้าวสวยมากสุกเรียบร้อยพอแค่นี้แหละโอ้ ย พอครับผมพอละ มันร้อนไม่ไหว
ป่ะสุดยอด
ป้า
แล้วก็ดูเต้นู่น
ป้าเธอ
โอ้โห
กระดูกมันกรอบ
เหมือนตัวอะไรนะ
เหมือนหมีเลย
นี่กระดูกมันกรอบจริง
โอเคตอนนี้อะไรก็เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า
เหมือนหมา
นี่มันหมีแพนด้านี่ว่า
มาเอามีเอามีเอามีละ
เฮ้ยบอก
วิเลยลิตาวิเอามีลิ นะตาวิบา
มันเข้าไปวะ
อะไรวะ
ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ทำกับข้าวอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีมาม่าต้มยำนะฮะกับกระดูกวัวใช่ไหม
ใช่
หรือกระดูกควายหรือกระดูกหมีเอากระดูกกวาง
กวาง
งัว
เอาสักอย่างเถอะครับผมนะ เดี๋ยวเรามากินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะได้พักผ่อน
ตามอัธยาศัย
กับข้าววันนี้ก็มีซี่โครงแบบ แปลกๆนะครับ
อร่อยนะ
ถ้าใครแท้ไปเหมือนเลยนะครับผม ใช่ป่ะอาจารย์
ครับนี่เหมือนเลย
ใครแท้ปุ๊บนี่เหมือนเลย
เอ๊ะอันนี้ นิดหนึ่งนะพี่นะ
อร่อย อันนี้ก็อร่อย
กินข้าวเลย
อร่อยหมดแล้วครับ
เข้มให้บอกยอมอยู่ดีบอกกับติ๊กเหรอครับ
จ้าเบบอ มือให้มันยอละ
เดี๋ยวที่ไหนเจ้าประจำดิแกเจ้ามันก็
อืม
ค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลยนะอาหารมื้อนี้นะ
แล้วเราก็กินเปรี้ยวเราก็เหนื่อยๆไง
ใช่
อ๋อหลายรสรู้สึกแปลกๆเลย อันนี้ต้มยำกุ้ง
อืม
อันนี้รสจืด อันนี้รสอะไรไม่รู้
มันหวาน
เปรี้ยวหวานผสมกันไป
เปรี้ยวหวานเผ็ดเอ้ยหวานเผ็ด
งงมากเลย ไม่รู้จะอร่อยท่าไหนแล้ว
อืมแมลงวันมา
ครับตอนนี้พวกเราก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะล้างข้าวของแล้วก็จะพักกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศนี่ลมพัดมาเบาๆเย็นสบายมากๆเลยนะทุกคนนะ
น่านอนมากเลย
บรรยากาศดีมากเลยอะ
บรรยากาศชวนนอนมากๆเลยใช่ไหมเต้
ทำไมหน้าพี่บวมอ่ะในกล้องอ่ะ
ครับผมสำหรับไหล
หน้าพี่บวมเหรอแสดงว่า
ในกล้องอ่ะ
พี่เริ่มกินเยอะแล้วไง
มีท่านไหนอยากมานอนด้วยกันไหม
<laughs> ใจเย็นเนอะ
จะเอาใครมานอน
ไม่บอก
ไม่บอกนะครับ
เดี๋ยวน้องนารู้นะ
อย่าไปบอกสิ
คันหน้าละ เดี๋ยวไปส่องหาสัตว์ป่าไหมเนี่ยคืนนี้
เมื่อกี้เห็นปูตัวหนึ่ง
แค่ปูเนี่ยนะ
ปูก็ย่างอร่อยหรือมั้ง
เอ้ยแต่ตัวเบลเลอร์เลยนะตัวขนาดนี้
ย่างอร่อยนะปูนะหวาน หวานเจี๊ยะ
หวานเจี๊ยะ นานไหม
ไม่นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ร้อนละเธอ
คนอะไรกินกาแฟตอนคืนวะไม่นอน
นะครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมสถานที่ที่จะนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
แล้วผมก็ ไปต้มน้ำเดี๋ยวจะกินกาแฟก่อนนอนนะครับเป็น นิสัยของผมเองนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครนะ
ใช่สันดาน สันดานนะ
สันดานก็สันดานนะ
อืม
<coughs> ก็ได้เอากาแฟมากินด้วยนะครับ
อืม
เอาไปกินด้วยกันไหม
ผมกินโอวัลตินไม่ก็นมสดอย่างเดียว
เหรอ ชอบกินนมสดเหรอ
จะกิน
อย่ากินมั่วซั่วนะ
ผมชอบกินในนั่นกาแฟผสมนมไง
กาแฟผสมนม
ใช่ป่ะ
อืม
แล้วที่บ้านไม่อร่อยเหรอ
ที่บ้านไม่ค่อยจะอร่อยหรอก
อะไรเกี่ยวกับอะไรที่บ้านนี่กะ ผมพูดถึงกาแฟใส่นมอ่ะพี่น้ำเคยกินหรือเปล่า
อ๋ อ
ฮะอุ้ยอ๋อ
เฮ้ย ใจเย็นนุ
เกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิด
เหตุการณ์ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ครับมันจะเกิดขึ้นเพราะว่ามือไม่มีแรง
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด หอยแมลงภู่
โอ้โอ้นอนนะ
ก็รอ
หอยแครง ไม่จะกินหอยแครงไหมครับบ่อที่เขาเลี้ยงเลยนะเขาดึงออกมาแล้วเขาก็แช่กับน้ำจืดอ่ะ
อืม
โหโคตรอร่อยโคตรหวานเลย
เป็นไง
กินกาแฟก่อนนอนครับ
แล้วก็มันมีนั่นอีกนะพี่น้ำ
มีอะไร
อะไรนะหอยดองหอยแครงไม่ใช่หอยแมลงภู่ที่เราซื้อกินนะ
อ่ะ
แต่เขาทำหอยแครงโหอร่อยทุกอย่าง
ร้อน
ค่อยๆก็ได้
ที่เปลือกหอยแครงนี่หรือมันดาที่เอาไปตามเป็นปูน
ใช่
ไปตากแห้งนี่ดา
เขาจะทำเป็นปู
ไปตากแห้งนะไปคั่ว
ของพี่อะน้ำเยอะเกินมั้งเหมือนร่างกายขาดของหวาน
น้ำเยอะเหรอ เนี่ยต้องใส่เบอร์ดี้เข้าไปเนี่ยว่ะ
อ้าร้อน
นะครับตอนนี้พวกเรา2คนนะฮะจริงๆมี3คนนะ
ใช่
อีกคนหนึ่งเนี่ยมันไม่กินโอวัลตินกับกาแฟนะครับผมเนี่ยกินกาแฟก่อนนอนนะครับส่วน พี่น้ำเนี่ยกินโอวัลตินก่อนนอนนะฮะ
ใช่
อีกคนหนึ่งเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งคุยกันนะ จู่ๆก็หลับ
หลับไปเลย
พี่น้ำ
นะ
ผมว่าเรากลับกันดีกว่าไหมแอบกลับไหมดีไหม
แอบกลับปะ ไม่ต้องให้มันรู้
แล้วก็ให้มันนอนในป่าแบบนี้คนเดียวเอาไหม
เอาดิ
เอาจริงนะ
เอา
นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะครับแล้วก็ ให้สุสัตว์เต้นอนแบบนี้คนเดียวดูที่ว่ามันจะตื่นหรือว่าถ้าไม่ตื่นคือเราจะกลับนะแต่ถ้าตื่นเราจะอยู่ต่อนะครับ
จะกล้านอนหรือเปล่า
เอาจริงป่ะพี่
เอาจริงป่ะ
ผมบอกจริงนะ
พรุ่งนี้เช้าเราไม่มาแล้วนะเราก็ปิดคลิปคืนนี้เลย
ก็ ใช่พรุ่งนี้เช้าไม่มานะก็ปล่อยสุสัตว์เต้นอนในป่าคนเดียวนะ
โอเคค่ะทุกคน
ไป
ไปจริงนะ เตะ
เตะ
เตะกลับเปล่า
ไอ้ แกล้งนอนอ่ะพูดถึงนี้ ไม่ โอเคครับ
มียาดมทุกคน
สงสารนะเดี๋ยวตื่นขึ้นมาเนี่ยร้องไห้อีกนะคิงป่ง โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผมก็ฝันดีครับ
ยิ่งขี้น้อยใจอยู่
เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมนะ
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ อากาศนี่ดีมากๆเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าทุกคนได้ดูกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายฝันดีครับจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วยพี่
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจุ๊บจุ๊บหน่อยแล้ว
จุ๊บไม่ไหวแล้ว
จุ๊บไม่ไหวแล้ว
หลับไปแล้ว
ระหว่างที่
ระหว่างที่คุยกับน้องเชนอยู่เนาะ ก็อยู่ๆมี คนเดินมานะนู่น เต้เต้อย่าชื่อมันอยู่แห้งอยู่แห้ง เขาเดินลงไปแล้วทีแรกเขาจะเดินขึ้นมา
อ๋อเจอเรามั้ง
เขาน่าจะเจอเรา นู่นเดินลงไปนู่นละ ไม่รู้ว่าเขามาอะไร
ไม่คนเดียว
ใช่ไหม เมื่อกี้เขาเดินขึ้นมาถึงนี่แล้วเหมือนเขาจะเดินขึ้นมาต่อ
เอาตี ได้ชื่อหรอ
ขึ้นมาแล้ว
กินกาแฟเสร็จแล้ว
หายไปแล้ว เมื่อกี้กะว่าจะเข้านอนแล้วเชียวออกมาตกลงยังไงวะ
จะมาหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ตีให้ปุ๊บอะ เนี่ย
อุดกูมา อุดกูมา ไอ้ชิบหายน่ากลัวชิบหายเลย มีปืนด้วย เหี้ย แล้วว่าเราต้องกลับนะ เชียว กล้าอยู่เหรอ
ก็อยู่ไหมล่ะไม่รู้ดิพี่
เขาก็ใช้ปูนมันนาเต้นี่แหละ
นี่ลูกผมนอนหลับเลย
ก็ถึงได้เรียกนี่ไง
ได้คนที่พี่น้ำแกล้ง
แกงที่ไหนหรอไม่ พวกพี่ลาจะนอนกันแล้วแหละเมื่อกี้บายบายแล้วพี่ก็เลือกไปเห็นพอดีไง
ก็นะครับทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ยนะก็ มี บุคคลปริศนานะครับมารอบๆเรานะครับผม
เขาเดินวนรอบเราแล้วก็
แต่ว่าเชน
น่าจะลงมาจากบนเขา
เลือด แต่ว่าเชนเลือดเขาก็ไม่ขาดนะ
เมื่อกี้ผมเรียกไปรอบหนึ่งนะเขาไม่ได้ขันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะครับผมแต่ว่าเดินลงมาจากบนเขานะพี่น้ำเอาไงพี่น้ำ
ก็แล้วแต่พวกเธออะ
พี่น้ำมันไม่อยากอยู่แล้ว
พี่น้ำจะนอนต่อหรือว่า
นอนได้ แต่
ถ้านอน
มันก็อุ่นใจไงมา3 คน
ใช่ไงเราอยู่กัน3 คนเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ถ้ามาคนเดียวอะดิกลัว
สสเต้ถึงกับสะดุ้งตื่นเฮ้ย เสียงอะไรวะ
เต้เขาคิดว่าพี่อะแกล้ง
สสเต้ก็นอนนะพี่น้ำเรียกขึ้นมาคิดว่าพี่น้ำแกล้งใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งนะ
พี่น้ำแกล้งทีแรกพี่แกล้ง
ไม่ได้แกล้งนะครับ
บอกแล้วหูตาต้องไว
ผมหลับแล้วอ่ะผมบอกแล้วกินยาแล้วง่วงนอน
นั้นก็หลับเลย ตกลงแล้วก็อยู่ถึงเช้านั่นแหละแต่ว่าอย่าหลับลึกกันนะ
อย่าหลับลึกนะ
ไม่รู้
ถ้าหลับนี่คือไม่รู้อะไรนะ
หลับลึกแล้วกันแค่นั้นแหละโอเคค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
โอเค นอนกันดีกว่าพี่
ฝันดีค่ะ
ได้เลยครับพี่
ฟังแล้วปวดหัว
แล้วกันเนี่ยให้ราดาพูดว่าละทีเนี่ยแล้วเลยพูดเนี่ย
ก็นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็เปียกชื้นกันไป ผมเองเนี่ยนอนข้างบนไม่ได้นะเพราะว่าผม นอนแล้ว มันแออัดครับแล้วก็มันคันตลอดทั้งคืนเลยผมก็เลย นอนท่านั้นไม่สนุกนะฮะผมก็เลยมานอน นี่อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็คุมเอาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยผมคุมเอาอย่างนี้
เสียงจากป่าลองข้างล่าง
แต่ก็ฝนตกอีกหลายรอบเลยนะเมื่อคืนนี้ โห ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ เวลาเดินป่านี่ต้องระวังนะครับ นะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็อย่าประมาทนะฮะ ต้องกางไฟชิดตลอดเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยเมื่อคืนนี้เราไม่ได้ กางไฟชิดเลยนะครับแล้วก็ฝนก็ตกลงมาโดยไม่คาดคิดก็เลยเปียกไป ก็บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมี เสียงนก สัตว์ตัวเล็กๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ ก็พี่น้ำนี่ตื่นแต่เช้าเลยกับสสเต้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเช้านี้ คิดว่าเราเนี่ยไม่น่าจะ ทำอาหารกันกินแล้วนะครับเพราะเปียกชื้น
แล้วก็เราต้องออกดูเพราะฝนตก
ฟืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ก่อไฟยากนะครับผม นะ พี่น้ำเป็นไงบ้างพี่น้ำพี่น้ำก็
อืม นอนไม่ค่อยหลับเลยเมื่อคืน
สเต๊ะเป็นไงบ้างครับสเต๊ะ
ผมไม่รู้ครับผมเหมือนโดนปุยยำเมื่อคืน
ครับแล้วแต่ครับผมนะ นี่ครับก็
เพราะผมเปียกหมดเลย
ต้องเก็บข้าวของก่อน
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าให้ปูผ้ายางนะทุกคนนะ
โอ้
แต่เขาไม่ปูกัน
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อย
มีเลยมันเป็น
อะไรก็ตกป่ะ
ก็นะครับทุกคนนะตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมข้าวของพร้อมที่จะกลับได้แล้วนะครับเพราะว่าเราอยากจะออกจากป่าที่นี่โดย
เลือกเกียร์มัน
เร็วที่สุดนะครับเนื่องด้วยความที่ว่าตอนเช้าๆเนี่ยนะ
มีตลาด
ก็มีเหมือนพายุจะเข้ามาแล้วก็เหมือนฝนจะตกหนักอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสอเต้ไป
ตลาดแตง อันนี้เป็นคลิปนี้อะไรกับคลิปนี้
โอเคเดี๋ยวผมก็จะ กลับกันแล้วนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับตัวผมเอง ช่องของพี่น้ำบ้านแล้วก็ช่องของสสเต้ด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผมบ๊ายบาย
เป็นหน้าใหม่ด้วยนะครับ